สวัสดีครับ Good morning กินข้าวหรือยังครับ Did you eat yet? ใช่แล้วนะครับ ใช้คำว่า Did you eat yet? แต่เวลาพูดนะครับ เราจะผสมเสียงก็กลายเป็น Did you Did you eat yet? เพราะอะไรครับ เพราะว่า Teacher Greg หิวหิวหิวข้าว ภาษาอังกฤษว่า I'm hungry. I'm hungry หิวมากก็ I'm starving แล้ววันนี้ Teacher Greg มาสอนชื่อข้าวแต่ละพันธุ์ครับ หรือว่าที่ประเทศไทยมีข้าวหลายแบบเนาะ เช่น เราจะเริ่มจากข้าวกล้องนะครับ หอมมะลิข้าวกล้อง ภาษาอังกฤษพูดว่า camera rice เบยแปลตรงตัวไม่ได้ครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ข้าวกล้องก็คือ brown rice brown rice ตั้งชื่อ brown rice เพราะดูจากสีนะครับ โอ้ มันหอมด้วย หอมหอมคำต่อไปครับ ข้าวหอมมะลิก็คือ jasmine rice jasmine rice แต่ถ้าเป็นข้าวสวยก็ beautiful rice ไม่ใช่ครับ steamed rice steamed rice เพราะมันนึ่งครับ steamed rice ข้าวเหนียว sticky rice เพราะมันเหนียว sticky rice ข้าวต้ม boiled rice ไม่ใช่ boy นะ boy ก็คือเด็กชาย กินไม่ได้ กินไม่ได้ครับ boiled สองพยางค์ครับ boiled rice ข้าวอะไร ข้าวเกรียบว่าว crispy rice cracker crispy เพราะมันกรอบนะครับ crispy rice cracker ลืมอะไรอีกเนาะข้าวข้าวข้าวแตนก็ rice cracker ก็ได้ ถ้าลืมอะไรครับ เพราะมีข้าวหลายแบบนะครับหลายพันธุ์ก็ลองพิมพ์ชื่อแต่ละพันธุ์ลงในช่องคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยว Teacher Greg จะหาคำตอบด้วย นั้นทบทวนนิดนึงนะครับ ข้าวในภาษาอังกฤษใช้คำว่า rice rice สะกดด้วยตัว R ไม่ใช่ lice lice แปลว่าเหาไม่น่ากินครับ So what are you having for breakfast? แล้วคุณผู้ชมละ จะกินอะไรครับตอนเช้า Teacher ก็ brown rice brown rice Enjoy ทานให้อร่อยครับ สวัสดีครับ